เป็นกันบ้างไหมอายุจะ 40 แล้วผิวมันจะแห้งมากอยู่ๆจากไม่เคยแห้งเนี่ยมันจะแห้งมาก อย่างหนึ่งเลยค่ะก็คือว่าเราเนี่ยจะเจอฝ้าบุกใช่ไหมจะเจอริ้วรอยบุก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือการทาค่ะครีมจะกระหน่ำโหมแค่ไหน 35% เนี่ยมันซึมลงผิวได้แค่นั้นในชั้นที่ไม่มีเส้นเลือด แต่ถ้าท่านอยากจะดูแลผิวค่ะให้บลิงมาจากข้างในเนี่ย 65% เลยต้องยกให้ของการหาสารสำคัญที่ดีกับผิวและร่างกายจริงๆนะคะผิวถึงจะเปล่งประกายมาจากข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยคอลลาเจนเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเราได้เพราะอะไรเมื่อไหร่ที่ผิวส่งสัญญาณก็คือ ผิวแห้งมากๆฝ้าเริ่มถามหาผิวแห้งละนะคะ ตาแห้งเล็บเปราะผมร่วงง่ายแบบนี้คือร่างกายเราขาดคอลลาเจนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมคอลลาเจนด้วยการกินค่ะจะช่วยเราได้มากเลยนะคะก็เป็นสิ่งที่ติ๊กเองเนี่ยจะทำตลอดทุกๆวันก็คือการทานคอลลาเจนกับชีวิตประจำวันเรานะคะเช้า2ซองเย็น2ซองนะคะวิธีการมันง่ายมากๆเลยก็คือท่านจะดื่มกาแฟหรือดื่มชาดื่มอะไรก็แล้วแต่เครื่องดื่มทุกอย่างค่ะท่านใส่แบบนี้2ซองลงไปนะคะติ๊กเองติ๊กก็จะดื่มแบบนี้ ทุกๆวันนะคะเช้าเย็นนะคะแล้วที่สำคัญค่ะในความเจ๋งก็คือ Unilever รู้เลยว่าคนท้องจะกินคนแก่จะกินเด็กจะกินเนี่ย เด็กเกิน18นะคะเด็กเกิน18ซึ่งปลอดภัยมากๆไม่มีการแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสท่านไม่ต้องกลัวเลยว่ากินคอลลาเจนแล้วฉันจะอ้วนไหมอะไรไหมไม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปกินกับของหวานๆละกันนะทีนี้กินแบบนี้มันง่ายเพราะอะไรละลายได้ในทุกอุณหภูมินะคะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะย้ำท่านว่าอย่าซื้อไปลองค่ะกล่องเดียวหรือซองเดียวมันไม่เห็นผลอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะงั้นเนี่ยเวลาจะลองให้โดสมันถึงก็คือเช้า2ซองเย็น2ซองสิ่งที่ท่านจะได้ไปก็คืออะไรคะผมท่านจะร่วงน้อยลงแล้วก็อย่างติ๊กเองเนี่ยบางทีผมแล้วร่วงใช่ไหมคะขึ้นเร็วมากแล้วก็ตาไม่เคยเจอปัญหาว่าตาแห้งเลยเล็บแข็งแรงขึ้นมากสิ่งที่สำคัญคืออะไรถ้าออกกำลังกายข้อต่อเอียดอาร์เอียดอาร์คอลลาเจนสามารถช่วยท่านได้นะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือคนส่วนใหญ่เวลากังวลว่าตัวเองกระดูกไม่ดีเนี่ยจะชอบไปกินแต่แคลเซียมแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคอลลาเจนค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของกระดูกของท่านที่จะช่วยท่านได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลผิวดูแลความชุ่มชื้นของผิวกินเช้า2ซองเย็น2ซองรับรองเลยว่าหน้าเงามากข้อต่อต่างๆที่เคยร้องเอสอาร์เอสอาร์เนี่ยถ้าไม่หายนะคะติ๊กแนะนำเลยว่าเอาคอลลาเจนมาเคลี้ยงคืนติ๊กได้เลยขอซื้อคืนเลยนะคะงั้นอย่าลืมนะคะโปรโมชั่น3แถม1 6แถม2 12แถม4นะคะคุ้มขนาดนี้ไม่มีแล้วเหลือ4วันสุดท้ายนะคะไปจัดกันค่ะ